อยากจะรีวิวในเรื่องของรถ ในการเดินทางในรูปแบบของเราสองคนคือเน้นครอบครัวนั่งแล้วเดินทาง
ผมไม่รับนะใช่ใช่ใช่
happy สบายไม่
ค่อนข้างจะสบายเลยแหละพี่จะเน้นข้างหน้าเนี่ยสบายเป็นหลักแล้วก็ข้างหลังก็ไม่ได้ขี้เหร่
ทั้งคันเป็นไฟฟ้าหมดเลยเนาะ
ใช่
เหลือแต่ข้างหน้า
เอาดึงขึ้นมาแล้วมันนั่งไม่ได้ไงขามันติด
แล้วเราดึงยากไหม
ก็ไม่ยากนะ
ดึงให้เพื่อนๆดูหน่อย
ง่าย ไม่ยาก
<laughs> สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันแล้วกับพวกเราสองคนนะครับช่อง
สวัสดีครับ
CEO ไทยคานะครับหลายๆคนเคยเห็นเราสองคนไป
CEO THAICAR นะครับ
เที่ยวนู่นไปร้านรีวิวร้านของแต่งมอไซค์รถยนต์ก็ไปมาหลากหลายนะครับตามที่เพื่อนๆผู้ชมได้คอมเมนต์กันเข้ามาเราก็พยายามจะไปให้หลายๆที่วันนี้ก็เราสองคนก็มาในรูปแบบบรรยากาศสบายๆเพื่อที่จะเห็นเราสองคนเดินทางบ่อยเนี่ยอยากจะรีวิวในเรื่องของรถ ในการเดินทางในรูปแบบของเราสองคนเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้ก็เป็นรถพี่คิงแล้วกัน
ได้ไม่มีปัญหา
พี่คิงใช้เป็นรถรุ่นอะไรครับ
เป็นเกียร์สไตล์ครอบครัวนั่นแหละ
เป็นรถเกียร์สไตล์ครอบครัวมีหลายที่นั่งไหมพี่
ก็11ที่นั่ง
เป็นที่นั่ง
11 ที่นั่งแต่จริงๆใช้จริงๆแค่7แหละเพราะว่าลูกพี่มี3คนนะ
3 คนแล้วเมียกี่คนพี่
จะบ้าเลยคนเดียว
รุ่นนี้การขับขี่สบายไหมเอาความรู้สึกของที่พี่เป็นคนใช้รถรุ่นนี้
ก็ เอางี้นะผมบอกก่อนนะ มันขึ้นอยู่กับความชอบนะเอาความชอบของผมแล้วกัน ที่ผมใช้รถรุ่นนี้คือผู้โดยสารเนี่ย ก็สบายคนขับก็ต้องสบายเพราะว่าผมเป็นคนขับรถไงผมไม่รับนะใช่ใช่ใช่
คือเน้นครอบครัวนั่งแล้วเดินทาง happy สบายไม่ เดี๋ยวให้พี่พาเพื่อนๆผู้ชมไปดูได้ไหมว่ารถรุ่นอะไรที่พี่ใช้อยู่แล้วก็ไปดูภายในกันหน่อยว่าเราใช้อะไรบ้างในรถสะดวกกับลูกเรายังไงอะไรเงี้ยสะดวกไหมฮะ
ได้เลยไม่มีปัญหาได้เลย
โอเคไหมโอเคเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมกันให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยว่าเอ้ย เราใช้จริงนะแล้วก็มีลูก3 คนแล้วนั่งอะไรยังไงสบายไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูเนาะ
ได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวก็วนกันอยู่นี่แหละเดี๋ยวก็รถแทมบ้างรถพี่บ้าง
ก็ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาก็พยายามทำในสิ่งที่ FC บอกมาแล้วกันอยากให้รีวิวอะไร ทำในรูปแบบไหนให้ไปไหนถ้าเราสองคนไปได้เราก็พยายามจะไปให้เนาะ
พยายามจะไปให้
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปดูรถเลยดีกว่าโอเคไหม
ไปดิไป
โอเคไป
นี่ไงแทมรถพี่เกียร์แคดิว
กี่ที่นั่งนะกี่ที่นั่ง
มัน 11นะ11แต่ใช้งานจริงๆก็แค่7
7 ที่นั่ง
เนี่ยคันนี้แหละล่าสุดที่พี่ขับไปในไอ้วัดตาไข่
อ๋อใช่ใช่ใช่ขับนิ่มไหม
ใช่ นี่แหละเหตุผลหนึ่งที่พี่ใช้นะในส่วนตัวของพี่นะพี่ว่านะค่อนข้างจะสบายเลยแหละพี่จะเน้นข้างหน้าเนี่ยสบายเป็นหลักแล้วก็ข้างหลังก็ไม่ได้ขี้เหร่ได้นะ
พาเพื่อนๆชมด้านในหน่อย
ได้มาอันนี้ผู้โดยสาร
นี่ ว้าวภายในมันสวยงามเลยนะตัวนี้เป็นอัตโนมัติด้วยเนาะ
บันไดไฟฟ้าอันนี้ในรถเดิมๆไม่มีนะ
ขึ้นได้ไหมเนี่ยยืนได้ไหมึ
ข้นได้เลยเขาบอกว่า
ไม่หักใช่ไหม
ได้200กิโลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะจำไม่ได้เซลล์บอกขย่มได้นะ
แข็งแรงดีเหรอ
นั่นเห็นไหม
โอ้
หักมาก็ไม่เป็นไรเข้าศูนย์
ผมหนัก
บันไดเนี่ยเดิมๆมันไม่ใช่แบบนี้มันไม่มีตอนที่ผมไปออกผมขอแถมเขาก็จะให้
โอ้
บันไดไฟฟ้ามา
ขอลองนั่งหน่อย
ลองดู
อันนี้มากับรถด้วยเหรอ
มากับรถอันนี้ตัวท็อปจอผู้โดยสารไม่มีลำโพงนะทุกคน ไม่มีลำโพงลำโพงต้องใส่หูแยกถ้ามันมีลำโพงเนี่ยเวลาเปิดมันจะสวนกัน มันก็เลยแยกหูฟังมาให้เสียบของใครของมันแล้วก็ตัวท็อปเนี่ยมันมีสลูป
อ๋อ สลูป
สองอันเลยทั้งหน้า
อ๋อมีหน้ามีหลังเอาตรงกลางด้วย
นี่แหละที่ผมชอบ
แล้วเปิดได้ไหมเฮ้ยเพื่อนๆมันก็กว้างดีอยู่นะ
<laughs>
ผมก็ขึ้นเหยียบได้เลยนะเนี่ย โอ้
นี่แหละรถครอบครัว
เด็กๆน่าชอบนะอย่างนี้
ชอบข้างหลังก็ไม่ได้ขี้เหร่นะแทมข้างหลังเนี่ยขาไม่ติดนะ
นะ ผมสูง178นะนั่งความกว้าง สบายมาก
มี11ที่นั่งนะข้าง
ยืดขาได้สบาย
แต่ข้างหลังเนี่ยผมไม่แนะนำให้ดึงขึ้นมันนั่งไม่สบายหรอกเก็บของดีแล้วแทมลองเปิดดูเลย มันเปิดได้2ระบบนะอันนั้นสำหรับไฟฟ้าเสียแต่จริงๆเปิดตรงนี้ได้นี่
อ๋อ เอาเปิดนี่ได้ปิดได้ด้วยไหม
เปิดปิดตรง ปิด
ปิดก็ได้
ได้ตรงนั้นเลยพี่ชอบอย่างหนึ่งนะ ระบบเบาะเย็น มันจะมีด้วยเบาะเย็นเบาะร้อนอย่างปัจจุบันเนี่ยใช้เย็นเนี่ยสบายตัวเลยแล้วก็จะมีเบาะร้อนสำหรับหน้าหนาวมี3ระดับ
ปรับตรงไหนพี่ความร้อนอ่ะ
นี่ไงอันนี้คือเบาะร้อนอันนี้คือเบาะเย็นนี่เย็นนะมี3ระดับเฉพาะ
คู่หน้า
คู่หน้า
อันดับแรกคือผมเองมาสัมผัสเนี่ยผมว่ามันนั่งสบายผมว่าหลับสบายนะอย่างนี้
จริงๆมัน
เด็กๆก็น่าจะหลับสบาย
เขาทำมาก็ไม่ค่อยขี้เหร่หรอกฮะแต่ถ้าอยากได้นุ่มจริงๆมันต้องไปลงเบาะ VIP เล็งๆไว้หลายที่แหละแต่ยังไม่จำเป็นขนาดนั้นไงไปดูตรงไหนโดยรอบไหมดูข้างหลังไหม
นี่พี่แต่งอะไรไปบ้างยัง
ยังเดิมๆ
ทั้งคันเป็นไฟฟ้าหมดเลยเนาะ
ใช่
เหลือแต่ข้างหน้า
นี่ไงแถว3แถว3แถว3ก็ไม่ได้ขี้เหร่แถว4เนี่ยมันต้องเอานี้ออกมันยกขึ้นได้ใช่แถว4
อ๋อมีแถวสี่ด้วย
11ที่นั่งไง แต่ไม่แนะนำเอาดึงขึ้นมาแล้วมันนั่งไม่ได้ไงขามันติด
แล้วดึงยากไหม
ก็ไม่ยากนะ
ดึงให้เพื่อนๆดูหน่อย
ง่าย ไม่ยาก
ไม่ยาก
<laughs> เฮ้ยมันติดอะไรวะเนี่ย สรุปมันยากนั่นเลย อ๋อมันต้องดันขึ้นแทม
อ๋อ โอเค
มัน11ที่นั่งก็จริงแต่ทำมาทำไมก็ไม่รู้
นั่งคนเดียวได้ยาวๆเด็กๆ
นะ ถ้าจะให้น้องนอนหน่อยได้
แต่ว่ามัน ก็แคบนะมันก็แคบ
แล้วจะเอากระเป๋าไปเก็บไหนอะ
แต่ก็ทำมาซ่อนดีนะถึงก็ซ่อนดี
ช่วงล่างนะบอกเลยช่วงล่างนุ่มมากนะสำหรับผมนะผมต้องบอกก่อนสำหรับผมนะนุ่มมากแต่ถ้าจะเอาเป็นแบบรถตู้แล้วก็เบาะ VIP ใช่ไหมพี่มองว่า พี่ไม่จำเป็นอ่ะพี่ส่วนมากพี่จะเป็นคนขับ
พี่คิงลองเปิดไอ้
อันไหน
อะไรนะร้อนอ่ะ
พวงมาลัยร้อน
พวงมาลัยร้อน
พวงมาลัยมีแต่ร้อนนะไม่มีเย็นเพราะว่าปกติมันก็
มี แอร์ใช่ไหม
แอร์
แอร์มันเข้าหามือ
มันมาหาเราอยู่แล้ว พวงมาลัยมันมีแต่ร้อน
อ๋อข้อดีข้อเสียมันก็น่าจะแบบมันน่าจะมีแต่ข้อดีนะตรงเนี้ยเวลาเราเปิดแอร์เย็นๆเราขับรถนานๆ
ใช่
พวงมาลัยร้อนเนี่ย
นี่พวงมาลัยร้อน นี่ มันจะอุ่นๆเลยแหละมันจะสัมผัสได้สำหรับพวก
เริ่มร้อนแล้ว
ร้อนอะไรนี่ เนี่ยมันก็จะมีแท่นชาร์จด้วย
สะดวกสบายไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่ม
ไม่ต้องซื้อเพิ่มเลย
ที่พวงมาลัยเนี่ยก็สะดวกสบายมีโหมดเลือกโหมดต่างๆ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ตรงหน้าจอใช่ไหม
จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกขับรถแต่ถ้าทุกคนดูเป็นทางเลือกก็ดีมันมีเยอะอะฟังก์ชันมีเยอะ
พี่เคยลองไหมความเร็ว
จริงๆความเร็วเนี่ยพี่ชอบมากเลยมันไม่กักรอบเหยียบได้200นะทุกคน200 200นิดๆอ่ะ209เนี่ยแหละ
ไม่แนะนำให้เพื่อนๆไปทำตามนะครับมันอันตรายนะครับ
แต่บางคันบางรุ่นเห็นเขาบอกว่ากักนะบางคันก็ได้180บางคันก็ได้ 190ใช่ไหม
ล็อกไว้ล็อกไว้บางรุ่นต้องไปปลดความเร็วต้องไปจูนเพิ่ม
เอาพี่ขับไปพี่ตกใจอ่ะ
มาเพื่อนมาดูเครื่องยนต์วันนี้พาดูเต็มระบบเลยแนะนำมาด้วยนะอันไหนที่เราพูดผิดหรือว่าอะไรเงี้ยก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ
เครื่อง 2.2 นะ
เครื่อง 2.2 ต้องเก็บห้องเครื่องละเอียดนะแต่ล้างหน่อยนะพี่ <laughs> อันนี้คือรถใช้งานนะรถใช้งานรถใช้งาน
เขาบอก กำลังจะพูดเลยรถใช้งาน
<laughs> อยากลองอ่ะอยากลองนั่งแบบว่าดูช่วงล่าง
ลอง ดี
ช่วงล่างมันนิ่งขนาดไหน
ใช่พี่พูดมามันก็อันนี้แหละเดี๋ยวให้ทุกคนลองนั่งดีกว่า
ไปนั่งดีกว่า ลองขับนิดหน่อยไปเดี๋ยวพี่พาลองขับนี่เข้านี่ดีกว่าเข้านี่ดีกว่ารถไม่มีเราต้องลองถนนโล่งๆ
แต่ถ้านั่งไปไกลสุดก็ไปเนี่ยนะวัดตาไข่นะ พี่ไปแบบไม่ได้พักเลยนะ
ไม่ได้นอนค้างคืนเลย
ไม่ได้นอนกลางคืนเลยถือว่าไกลนะ800 กิโลนะ
ในถนนเนี่ยโล่งๆนะไม่มีรถนะเดี๋ยวขอลองสักปื๊ดได้ไหม เฮ้ยรอบมันก็ไวนะพี่
จริงๆมันก็ไม่ได้เชิงกับไวมากนะพี่ว่า ถ้าเทียบกับรถพวกสไตล์ครอบครัวอะไรนะ SUV เหรอ
SUV
แต่พวกนี้มันจะสไตล์ไปเนิบๆค่อยๆไป
รถน้ำหนักเขาเยอะกว่าพี่ก็ต้องมันก็ต่างกันอยู่แล้วแต่พูดถึงว่าช่วงล่างเนี่ย
ถูก นิ่มเลยแหละ
นุ่มนะ
นิ่มเลยแหละ
ผมว่านุ่มนะ
สำหรับพี่ในนุ่มเลยแหละพี่ไปลองมาพี่ติดใจเลย
แล้วเบาะมันก็กว้างนั่งคนเดียวสบายด้วยเบาะ
แถมลองเย็นยังลองบ่อเย็นยัง
ยังเลยไหน
บ่อเย็น
อันนี้เหรอ
บ่อเย็นมีบ่อเย็นบ่อร้อนนะ
มันก็เย็นนะมันมีลมออกมาเบาๆด้านหลังเนาะ
ออกไปข้างนอกใช่ไหม ร้อนๆอ่ะพอมานั่งบ่อเย็นโอ้รู้สึกผ่อนคลายมากสบาย
มันไม่อับด้วยแล้วก็เวลาเรามีเหงื่ออะไรเงี้ยมันก็ ทำให้เราสบายตัวมากขึ้นเนาะผมได้นั่งแล้วก็รู้สึกว่าพิจารณาเรากำลังมีครอบครัวเพิ่มเหมือนกัน
มีกี่ครอบครัว
ครอบครัวเดียวครอบครัวเดียว <laughs> โอ้โธ
เป็นไง เป็นไง work ไหม
work นะนั่งสบายเมื่อกี้เราก็ได้ไปทดสอบเนาะสมรรถภาพช่วงล่าง
work ไหม เป็นไง
ผมว่าได้เลยนะช่วงล่างค่อนข้างนิ่มเมื่อกี้ลองขึ้นเนินลูกระนาด ก็ไม่รู้สึกอะไรนะถือว่า เป็นรถครอบครัวที่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้น่าใช้น่าใช้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ ถ้าขับเร็วยิ่งเงียบนะ
เงียบใช่ไหม
เขาเก็บเสียงได้ดีมากรถคันนี้
แต่ก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆไปใช้ความเร็วบนท้องถนนสาธารณะเนาะถ้าอยากให้พวกเราสองคนไปรีวิวรถรุ่นไหนอีกรีวิวคันไหนอีกก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะ
ใช่ถ้าเราไปได้นะเราก็จะพยายามทำให้สุดท้ายนะครับก็ฝากทุกคนไว้นะฮะอย่าลืมกดไลค์
คอมเมนต์กันเข้ามาได้ ไม่ใช่กดไลค์กดไลค์กดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
ใช่
พวกเราช่อง CEO THAICAR สวัสดีครับ
ก็วันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ โอเคบ๊ายบาย